เธอผ่านมันฉันก็เข้าใจ
มีคนเฟิร์ส
ข้าซื้อ
เนี่ย
โอ้ยสัตว์ตายทั้ง
ตายได้ไงวะ
มีคนอะไรไปบ้าน คนไปบ้านสามชั้น รู้อะไปโดนอะไรวะ
Frontline หรือว่า team deathmatch นะ
Frontline
ชิบหายแล้ว
50แต้มแบบ frontline ถ้า deathmatch จะ40
โอ้โห ไปบุกฐานมันเฉยเลย
ไปตู้ว่ะที่ผมเปิด
เป็นเพราะทุกๆครั้งที่เธอผ่านมาฉันก็เข้าใจ
ไม่รู้ทำไมวะ
ใครมันยิงวะ
ไปเยี่ยมมา งานแต่
ยิงไปเมษา
ไปเชื่อไป
เยี่ยมมาก เก่งมากเมษา
ที่พวกบ้านตรงขวามือ
ใครคือเมษา
บอท
บ้านไหน
ไม่แต่นะจะบอกว่าไอ้บ้านเนี้ยบ้านหลังเนี้ย เอื้อ
โอ๊ยเออ sniper
แล้วมัน
เหี้ยเลยยิงสองทีเดียวเลย โหดไปโหดไปสัตว์ ไอสัตว์
อ่ะไอเซตโอเฉย
ประเด็นนี้คือเราไปบ้านที่ เราดูสมบูรณ์แบบ
ระวัง snipe นะระวัง snipe นะมาอีกแล้ว
อะไรบ้านนั่นเนี่ย
ฐานเกิดมาเลย
โอเค เสียงรอครับ
เป็นเพราะทุกๆครั้งที่เธอผ่านนั้นฉันก็เข้าใจ
หลังเขาเก่าเลยวะ เหี้ยเข้าหลังเสือ เข้าหลังแม่ง
โอ้โหเขาขึ้นมาตอนไหนวะ
โอ้ยตาย
ที่เป็นแบบ
เป็นเพราะทุกๆครั้งที่เธออ่านนั้นฉันก็เข้าใจ
ทำไมพอเราก้มไม่เห็น
เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านแล้วไอ้เคนระวังหลัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่เกียจเล่นเยอะเจ็บคอ
อะไรนะ
พี่เกียจเล่นเยอะเจ็บคอ
ครับ
ไม่เห็นเลย
แหมแล้วโอ้แหมขี้เกียจนะ
โอ้โหยิงตั้งแต่ขายันหัวเลยสัตว์
มันต้องตายไม่ตายดี ขนาดเล่นแค่2 นิ้วนะเนี่ย
อะไรนะ
มีคนเอาลูก วัยรุ่นทำอุปกรณ์มาตั้งเป็นโชว์
กำใครไว้รุ่นอุปกรณ์วะ
เคป่ะ
ทำไรวัยรุ่น
ทำอะไรวัยรุ่น
ไม่ ไม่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 
ไม่ไรเล่นยาเล่นยา
เห็นอยู่สิ
ไม่ไม่ไม่ห้องเพื่อนมีตั้งเยอะแยะ
ไปเล่นยา
เยอะแยะหนูไม่ไปจับอ่ะ
อืม
เล่นยาแล้วทำอะไรกัน
รับอุปกรณ์
จักว่าว
กำเอาอุปกรณ์
ก็เอาเหรอ
เล่นว่าว
คนบท โอ้ยด่านนี้โคตรเกลียดเล่นไม่ขึ้นอ่ะ
แล้วเสพไหม ไม่วันนี้ไม่แล้วเสพไหมไม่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 
ไม่เสพ
โอ้โหปืนสีม่วงเหมือนเลย
เจ้า เจ้า
ไม่ไม่ไม่ เยอะแยะ
ทำอะไรนั่งทำอะไร
จอน
หัวแตกหนึ่งไอ้สัตว์
ทำอุปกรณ์ทำไม
โอ้ยโดนเหมือนกัน
ออกไป
บอกว่าทำไม
อุปกรณ์เสพยา เพื่อ โดนลูกโม่แดก แม่งเล่นบุก เก่า
ไอ้สัตว์ยิงไม่ทันในเวนโน่นมาทางซ้ายกัน
เออดูแล้วดูแล้ว
โอ้ยสไน
โอ้ ทางมันยาวทำไมมันเจออย่างนี้ มีออนไลน์ด้วย
ต้องล้วงสไนซะแล้ว
การดัก โอ้ยอ้าวทำไมจากไหนอะ
ด้านบนด้านบน
บ้านชั้นสองอ่ะ
ชั้นบนชั้นสอง
ว่าแล้ว
เดี๋ยวจัดการให้
ล้วงเลยเพื่อน
แม่ง
ตายได้ ข้างขวาบ้านเราด้วย
ว่าแล้ว ทำไมไม่ได้ดักตรงนี้
โอ้ยสไน ต้องบุกให้มันแบบใช้สไนไม่ได้อะกระโดดกระโดดไปกระโดดมา
ตายแล้ว
เดี๋ยวมันต้องมีคนล้วง
อย่าให้มันได้ใช้อุปกรณ์
ล้วงไป
ไปอุปกรณ์ตรวจแขกศัตรูหรือเปล่า ตรงนี้ชั้นสองฝั่งโน้น อืมแตก
โอ้ย
ตีเลย บอดยิงบอดยิงยิง เรื่องเลยบอดนี้
ฮะใครตั้งโล่วะ
ดักแบบเนี้ยมันมาลง
สไนตายแล้วสไนตายแล้ว โอ้ยมันบุกฐานบุกฐานช่วยด้วยมันบุกฐาน
เออ
มันบุกฐานเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหให้โผล่มาเต็มเลยไหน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 บุกฐานไหน
อุปกรณ์เราก็มาทำพวกเราอยู่
ตายแล้วตายแล้ว เอ้ย โอ้
โอ้โห
โอ้มันจะตายแล้วโกดังขวา
เออยังติดแล้วไม่ใช่ไม่ตายเวียนนี้ อือ แตก โอ้โอ้ทำไมไม่ระยะใกล้ได้เลยไม่ได้เลย เลเซอร์แม่งเต็มเต็ม
โอ้ยตายก่อน ถึงพอทุกๆครั้งที่เจอกับมันฉันก็เข้าใจ
โอ้โห สัตว์เลย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยมีวงตายต่อหน้าเลย
สัตว์เอ้ย
เสียวแวบเลยอะ แบบ
ไอ้ยะ
เป็นไง
ด้านขวาเออตรงนี้แหละโน่กูกำลังได้เลยโอ้ได้โน่สองตัวเลยตอนแรกกูจะยิงแล้วสัตว์
นี่
โอ้
ยิงแบบไม่เล็งอ่ะ
ตกใจ
เป็นไงค่าน้อยคะแนนก็เยอะได้
อยู่ลง แหมแย่ง เดี๋ยวใครจะ
นี่ นี่สินะสำนักเศร้า
เล่นโหมดอะไรอีกไหม
ได้เพ
ดูอะไรใหม่ๆไหมไปดูดิ โหมดบันเทิงหมดนี้
ตา มีโหมดแย่งธงหมวกไอ้หมวกว่ะหมวดแย่งธงแล้วก็เล่นมีด
เล่นมีดมาเล่นมีด
อ่าเล่นมีด
เอาไหมล่ะมีดเนี่ย
ขำๆมา
ใช้วิชาดาบนะ
ได้ใช้ดาบสักที
ไอ้เหี้ยมันก็ใช้ดาบนี่แหละไอ้สัตว์กูไม่มีดาบ
มันไม่เกี่ยวกันมันก็จังหวะเดียวกันนั่นแหละ
เอาดิเดี๋ยวมีด มันก็จริงแต่ว่า
ใช่ดาบมันเฟี้ยวกว่าแค่นั้นเอง
ดา บ เออดาบมันจะง้างมองกว่าและระยะตีมันไกลกว่า
แต่มันก็คือ skin มีดนะเอาจริงๆอ่ะ
แล้วกูมีไอ้มีดสั้นไงลีคิมบู
มันไม่ใช่ดาบอ่ะมันเป็น skin มีด
Molotov is ready. Molotov is ready.
อ้าว กระโดดได้ไงวะ เอา เอาฟันหลัง อะไรวะ
Molotov is ready.
อื้อหือ เอา โอ้โห ซามูไรไทยทองอะไรพวกนี้ เอา ที่สอง เฮ้ย ดาบไม่ไป โอ้โห นี่เหรอ โอ้โห26 โอ้โหแพ้
Mission accomplished. Good work.